เราเคยใช้ของตัวผลิตภัณฑ์ของยี่ห้ออื่นมาแล้ว มันก็ไม่ได้ผลอย่างที่ชัดเจนนะ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวของเซรั่มโมนิก้าที่เราได้มาลองใช้แล้วเราดีขึ้นเนาะ ตอนนี้เราก็ได้ใช้ตัวเซรั่มโมนิก้าสิ่งนี้มาทำให้หน้าเราดีขึ้น ริ้วรอยเราลดลง ปัญหาเรื่องผิวหน้าเราก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ใครๆก็ชมเราเนาะว่าเราหน้าเด็กขึ้น
ตัวมาร์กหน้าส่วนใหญ่กันจะใช้ตอนกลางคืนก่อนนอนคู่กับตัวเซรั่มเพราะว่ารู้สึกว่าชอบนะ เพราะว่ามันซึมเร็วแล้วก็ตื่นมาแล้วหน้ามันจะเด้งเลยอ่ะมันจะรู้เลยว่าหน้าเรานิ่มแล้วก็หน้าเรานุ่มขึ้น ตัวกันแดดนี่ชอบที่สุดเลย เพราะว่าเนื้อมันเนียนมันละเอียดมันเกลี่ยง่ายแล้วไม่ต้องเติมแป้งระหว่างวัน มันเห็นผลจริงอ่ะแนะนำให้ลองใช้กันนะคะ
ฉันใช้ลกมาอาทิตย์เดียวเริ่มแรกตั้งแต่วันแรกตื่นมารู้สึกว่าหน้ามันเนียนดีนุ่มทาแล้วมันรู้สึกเลยว่ามันดีเลยสบู่ก็ดีครีมก็ดีกันแดดเข้ากันดีมากเลยลูกเชิญชวนทุกคนนะได้ยินว่าโลกมาเข้าไปหาเลยมันดีจริงๆค่ะ
หลังจากที่ใช้เซรั่มไป1อาทิตย์ผดผื่นยุบลงค่ะ
ใช้ไป1สัปดาห์แล้วค่ะ หน้าเงาขึ้นหน้าใสขึ้น
ทาแล้วหน้าเรานุ่มเนียน
ช่วยบำรุงหน้าเราให้กระชับยิ่งขึ้น ไม่ทำให้เราแสบหน้า